เรียนแล้ว
เอ้ย
พร้อม
ได้สนุก
เอาเลยค่ะ
ไปแล้ว
พอไหม
โอเคนะ
เข้ามา
โอเคเอาเริ่มเลย
ไปนะคะ
Good. Oh, look at a little more.
ไปพี่เริ่มแล้วนะลูกอ่านโอปอพร้อมยังลูกโอเคนะครับ
แป๊บนึงนะคะ Yes. Okay.
โอเคแอนนาพูดความรู้สึกวันนี้เลยค่ะมัน
เป็นยังไงบ้าง
คว้ามงได้สำเร็จแล้ว
จะบอกว่าตั้งแต่ประกวดมาวันนี้ทุกอย่างเร็วมาก เร็วมากๆ และแอนนากำลังช็อกมาก <laughs> คือมันตื้นตันมากค่ะ รู้สึกว่าการเก็บตัวของเรา การทำกิจกรรมของเรามันเร็วมาก แล้ววันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้แอนนาได้พิสูจน์กับทุกคนแล้วว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาจากอะไร เราสามารถประสบความสำเร็จได้ เราสามารถทำตามความฝันได้แค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง
กว่าจะได้มงนี้มันยากแค่ไหน
มันยากมากแอนนาเสียน้ำตาเยอะมากแอนนาท้อบ่อยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่แอนนายึดมั่นมาโดยตลอดก็คือแอนนาต้องทำได้เวทีนี้สอนอะไรให้แอนนาเยอะมากโดยเฉพาะการรักตัวเองแอนนารักตัวเองแอนนาเชื่อมั่นในตัวเอง และแอนนาคิดว่าครั้งนี้มันจะเป็นรางวัลที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าแค่คุณรักตัวเอง คุณสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขออนุญาตถามวินาทีที่แอนนากับนิโคลีนจับมือกันและมีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
จับมือกัน พูดอะไรกันอยู่
ใช่ปะ
เฮ้ยเราพูดอะไรกันนะ
ไม่ ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดเลยมีแค่จับมือแล้วก็มองหน้า
ใช่
เออ
ใช่
แต่ว่าหนูว่ามีได้ยินมาว่าเขาบอกว่าต้องจับข้างบน
เฮ้ย
ใช่ไหมตอนนั้นอะแล้วตอนนั้นนี่ก็จับข้างบนเหมือนกันหนูก็เลยแบบแชร์แบ่งจับมือบนล่าง
อ๋อ
ใช่แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวนี่ก็งงว่าแบบทำไมเราสลับมือแบบ
จับอย่างนี้เลยเออ
มีสั่นมีตื่นเต้นมีแบบอะไรยังไงไหมกันแบบว่าแต่ละคนมีแบบ
แปลก
อุ้ยหนูตื่นเต้นหนูหลับตาตลอดเลยอะ
อืม
ๆนะ
หนู
ครับ
ไม่รู้ว่าภาพออกมาเป็นยังไง แต่ว่าก็ตาม moment นั้นเลยค่ะ
ถามนิโคลีนบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับเราก็เป็นคนที่แบบสู้ค่อนข้าง
ค่ะ
สู้เพื่อ
มาถึงโค้งสุดท้ายเลยจริง
ค่ะ ก็เต็มที่นะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจและภูมิใจกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็พร้อมที่จะเห็นแอนนาเดินไปสู่จักรวาลแล้ว แล้วไปคว้ามงสามกลับมาให้ประเทศไทยนะคะ
หลายคนเป็นห่วงความรู้สึกนิโคลีนมากเลยค่ะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับไหมเออ
โอ้ยหนูโอเค หนูสู้อยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบคอยติดตาม เป็นคอยแบบ support เป็น back ให้หนูอยู่ตลอด ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ๆแล้วการตอบคำถามเป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละคน
คำถามยากไหมคำถามยากไหม
สำหรับปีนี้
อืม
แอนนา
เอาเลย
สำหรับหนูหนูมองว่าทุกคำถามอ่ะมันมียากง่ายปะปนกันไป แต่หนูพยายามที่จะวนเข้ามาเรื่องตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าทุกคำถามมันจะมี
เออ
keyword ที่มันอาจจะไม่ได้ไกลตัวเรามาก ก็พยายามดึงเข้ามาแล้วก็โชคดีด้วยที่มันได้คำถามเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราสู้มาโดยตลอดก็ อาจจะเป็นความโชคดีแล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เคยเจอมาเลยทำให้ตอบคำถามออกไปแบบนั้นค่ะ
ถามน้องอายลูกวันนี้หลายคนเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่หนูตอบมามาก
เออ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ จริงๆที่ไอร้องเพลงซอมบี้อ่ะยังพูดไม่หมดเลยไม่ตัดก่อน
อ่า
เอายังร้องไม่หมดเหรอ
แต่หนู
ยังแบบว่าขอเวลาอีกสักนิดได้ไหม
ให้จบเพลงไหม
เอ
แต่จริงๆร้องเพลงนี้เนี่ยมีเหตุผลนะ
อ
จ้า
เพราะว่าตอนนี้โลกของเรากำลังเผชิญ
เออ
อืม
อื
อะไรอยู่
วิกฤต
วิกฤตเศรษฐกิจ
สงคราม
อ๋อสงคราม
ใช่เพลงนี้หมายถึงสงคราม และอายอยากเป็นตัวแทนให้กับเด็กๆ
อ๋อ
ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขา innocent เขาไม่พร้อมที่จะเผชิญกับสงครามครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งอายอยากจะให้มองว่าเราควรที่จะไม่ให้เด็กยุ่งกับเรื่องนี้เราควรที่จะมองเห็นถึงตาเขาของเขา
ค่ะ
อืม
ว่าเขาเนี่ยรอโอกาสอยู่ เขาไม่ได้อยากเผชิญกับวิกฤตนี้ด้วย อายเลยอยากให้ stop the war and give the peace to every country
แล้วความรู้สึกหนูเป็นยังไงบ้างครับได้
สำหรับ ได้ที่
ตำแหน่ง
รองอันดับ
รอง
ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจมาก ๆ อย่างน้อยอายก็พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นแล้วว่าอายไม่ได้ช็อตไมค์นะคะ
เออ
เป็นการปิดตำนานใช่ไหมเป็นการปิดตำนานช็อตไมค์ใช่ไหมอาย
เป็นการปิดตำนานช็อตไมค์ใช่ไหม โอเคอ่ะ
อ่า โอปอครับ
โอปอเป็นไง
เราก็เก่งในการตอบคำถามมาก
บ้างลูก เด็ก18ที่มาสู้กับพี่ๆเขา
<laughs> รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากมากมากเลยค่ะ ที่หนูสามารถมาได้ขนาดนี้ แล้วก็ วันนี้ก็คิดแค่ว่า หนูจะไปต่ออีกเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม ไม่ใช่แค่ในเรื่องของประกวดนางงามหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ จะไปได้อีกค่ะ
แต่วันนี้แพมเพิร์สขาดตลาดแล้วเพราะว่า
ใช่ ว้าย
หนูฟื้นแบบฟื้นจริงๆแล้วเป็นโอปอแบบ new ใหม่เลย
ไม่เผาแค่เตียงแล้ววันนี้เผาบ้านเลย
รุนแรงเลยเป็นไงบ้างครับภูมิใจกับตำแหน่งที่เราได้ขนาดนี้
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งกับทั้ง 5 คน ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง TPN ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ อยากขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกโอกาสที่ หยิบยื่นเข้ามาค่ะ รู้สึก grateful มาก ๆ จริง
วันนี้แฟนๆก็สู้สุดฤทธิ์เชียร์
สุดฤทธิ์เชียร์ให้น้อง
ทวิตเตอร์อะไรต่างๆอยากจะบอกอะไรพวกเขาไหมครับ
ๆ ค่ะ อยากจะบอกว่าปอรับรู้แล้วก็รู้สึกได้ถึงความรักของทุกคนนะคะ อยากขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เห็นศักยภาพในตัวเรา แล้วก็ภูมิใจในตัวเรา แล้วก็อยู่เคียงข้างกันจนถึงวันนี้ค่ะ
เนเน่
เน่
signature ที่หลายๆคนจดจำ
วันนี้ภูมิใจในตัวเองมากไหมคะ
ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ ก็ภูมิใจในการพัฒนาของตัวเองมาก ๆ จากคนที่ไม่เคยรู้เลยว่าวงการนางงามเนี่ยเขาอะไรกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ภูมิใจมาก ๆ แล้วก็จะพัฒนาต่อไปจะสู้ต่อไปแน่นอนค่ะ
เนเน่เดินเปิดชุดราตรีว้าวมาก ทุกคนเยี่ยวแตกกันหมด
ใช่ภูมิใจมากภูมิใจกับโชว์นั้นมากชอบมาก
เรามีความกดดันไหมลูกในการที่แบบเป็นทีมภูเก็ตด้วยเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่กดดันเลยค่ะ คิดว่าได้เรียนรู้จาก I learn from the best. What more can I ask for?
อยากบอกอะไรกับทีมไหมทีมภูเก็ต
โอ้ย เดี๋ยว emotional ขอบคุณ
โอเค
ได้แล้วเขาเสีย
ขอบคุณ ขอบคุณพี่กบพี่ทีมมากๆ ขอบคุณพี่ปอง ขอบคุณแม่เอ็ม ขอบคุณพี่กี้ ขอบคุณทุกคนในทีมที่ให้โอกาสหนูที่เชื่อในตัวหนู แล้วก็หนูจะพยายามต่อไปค่ะ แล้วก็ จะกลับมาแน่นอนค่ะ
แอนนาลูกหลังจากนี้ต้องสู้ศึกอะไรหลายๆอย่างเนาะการประกวดเตรียมตัวยังคิดว่าต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างคะ
แอนนาว่ามันต้องพัฒนาทุกด้านเลยค่ะ สุดท้ายแล้วตอนนี้แอนนายังไม่ได้ perfect ที่สุด แต่แอนนาสัญญากับทุกคนว่าแอนนาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แอนนาจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองอุ้ยพูดแล้วขนลุก
คุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหมครับ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำงานค่ะ แต่ว่าจะเอามงนี้แหละไปหาคุณแม่คุณพ่อเอง
อยากให้ฝากบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่
หนูอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆอย่างตั้งแต่หนูเกิดมา ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่ แม้ว่าเราจะเกิดมาแม้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ยากจน แต่ทั้งสองท่านมอบความรักให้แอนนาเยอะมาก และมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นแรงผลักดันทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆ หนูจะเอามงไปหาพ่อกับแม่นะ
และอีกหนึ่งคนสำคัญเลยทวดอย่าบอกอะไรคุณทวด
ก็อยากบอกทวดว่าคือแอนนามาอยู่จุดนี้ได้อะไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ ทวดก็เลี้ยงแอนนามาเหมือนกัน แล้วก็แม้ว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ขอให้ท่านรับรู้ได้นะคะ ว่าวันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
แอน
มีค่ามากๆค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีค่าแค่ตัวแอนนาคนเดียว คือแอนนาเคยบอกไปตั้งแต่วันออดิชั่นแล้วค่ะว่าแอนนามาอยู่ตรงเนี้ยเพราะแอนนาอยากเป็นตัวแทนของเด็กที่ยากจนทุกคน เพราะฉะนั้นวันเนี้ยที่แอนนาได้มงกุฎแอนนาบอกแล้วว่าแอนนาไม่ได้ชนะคนเดียว แต่เด็กทุกคนจะชนะไปพร้อมแอนนา เด็กทุกคนจะทำให้แบบเด็กทุกคนมีแรงบันดาลใจมากขึ้นทำให้ทุกคนได้ฟังเสียงของพวกเขามากขึ้นแอนนาภูมิใจมากๆค่ะกับรางวัลนี้
แอนนาได้ไปขอพรที่ไหนไหมครับ
โอ้แอนนาเยอะมากเลยค่ะ หนูคงต้องไปซ้อมรำแล้วค่ะ
อันนี้บนไปที่ไหนก่อนครับ
เกิน10ที่ไหมลูก
โอ้หนูส่วนตัวหนูประมาณ 4-5 ที่ ที่นี่ก็บนนะคะ แต่ที่เลี้ยงหนูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้าง น่าจะต้องนั่ง list แล้วค่ะ
มีที่หลักๆไหมคะที่จะต้องไปแน่ๆแล้วค่ะ
เออน่าจะเขาคำชะโนดคำชะโนดใช่ใช่
แล้วที่จะบอกให้ไปรำที่ไหนคะ
เยอะทุกที่
พื้นฐานการรำเป็นไงครับมือไม้อ่อนไหม
โอ้อ่อนคืออ่อนประสบการณ์ค่ะ ไม่ได้มือไม้อ่อน
แอนนามงสามมาไหมลูก
มงสามมาแน่ค่ะแอนนาจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะคำรามไงดีกว่า มาเลยค่ะแต่จะ
เบลมา
เบลมาเดี๋ยวจะทำให้กลายเป็นเสือที่ตัวใหญ่กว่านี้ และจะคว้ามงมาให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ได้ตำแหน่งแล้วได้มงกุฎแล้วสิ่งแรกที่อยากจะทำในตอนนี้คืออะไรครับ
อยากจะร้องไห้แต่หนูมันจุกอะ คือตอนนี้หนูช็อกมากไม่รู้ว่า คือทุกอย่างมันเร็วมากค่ะเอ้ยหนูคิดว่าเนี่ยถ้าพ้นจากตรงนี้ไปอ่ะ มันน่าจะออกมาเยอะ
แล้วแต่ละคนนะครับอยากทำอะไรอันนี้
อยากทำ
ได้ลองอันดับ
อยากไปหาทีมอยากไปหา FC ทุกคนที่แบบเข้ามา support เราเนาะแล้วก็อยากกลับไปหาชินชิล่าที่บ้าน
คุณอายกันล่ะครับ
สิ่งแรกเลยคือหนูอยากไปกราบเท้าแม่ค่ะ วันนี้คุณแม่มาด้วย
โอ
คุณแม่จริงๆไม่เคยว่างเลยค่ะ
้
คุณแม่เป็นพยาบาล ซึ่งวันนี้คุณแม่โดดเวรมาเพื่อมาหาหนูโดยเฉพาะ
โอ้
แล้วหนูยังไม่รู้เลยว่าคุณแม่อยู่ไหน
อยู่ไหน
โอปอล่ะครับ
โอปออยากทำอะไรลูก
ได้สาธารณะแล้ว
อยากกอด
กอดใครครับ
กอดทีมงานกอดทีมกอดแฟนคลับกอดคุณแม่กอดคุณพ่อทุกคนเลย
อ๋อ คุณเรเน่ล่ะครับ
ก็อยากจะไปหาคุณพ่อคุณแม่ อยากไปหาทีม อยากไปหาเพื่อนๆทุกคนแฟนคลับทุกคนที่ support ค่ะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่ามงกุฎ Power Brazilian เหมาะสมกับแอนนาเสือมากๆ
ไม่ใช่ แอนนา
แอนนาคำถาม
คืนนี้ถือเป็นคืนเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
เปลี่ยนชีวิตไปมากๆแอนนาไม่รู้เลยค่ะว่าลืมตามาแอนนาต้องเจออะไรบ้าง แต่มันเป็นสิ่งที่แอนนาพร้อมจะลืมตามาสู้อะค่ะ แอนนาจะ มันตื้นตันมากเลย
ร้องออกมาลูกร้องออกมา
แรง
แต่มันเปลี่ยนชีวิตแอนนาไปจริง
แรงมาก
ๆ ค่ะแอนนา พูดแล้วแอนนาจะพูดอีกว่าแอนนาจะทำให้ดีที่สุด ให้สมกับการเป็น Miss Universe Thailand ค่ะ
ปังมากลูก
ไม่เสียดายอ่ะแบบชีวิตในวัยเด็กของเราใช่ไหมว่าแบบเราผ่านอันนั้นมามันทำให้เรามีวันนี้
ใช่ก็คือทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวทุกๆ คือเวทีเนี้ยมันไม่ได้สอนให้แอนนารักแค่ตัวเองนะ มันสอนให้แอนนาได้รู้ว่าคุณค่าที่เรามีเรื่องราวทั้งหมด มันมีคุณค่าสามารถส่งทอดให้คนอื่นได้ เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ย ที่แอนนาได้รับมงกุฎอะค่ะแอนนาภูมิใจมาก และแอนนาภูมิใจในทุกๆเรื่องราวที่แอนนาเคยเจอมา เพราะถ้าไม่มีแอนนาในวันนั้น ก็ไม่มีแอนนาในวันนี้เหมือนกัน
สุดท้ายแอนนาจ๋ามงกุฎนี้มันมาพร้อมความกดดันจากแฟนนางงามทั้งหลายอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
อยากจะบอกว่า แอนนาทำได้แล้วค่ะ
เก่งมาก
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวแอนนาต่อไป แอนนาจะคว้ามงมาให้ได้ แอนนาจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะ
แอนนาแอนนา
โอเคครับมีใครอยากอะไรไหม
สุดท้ายอยากถามว่าอยากจะบอกทีมว่ายังไงคะ
อยากจะบอกทีมว่า แอนนาทำได้แล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่คอย train แอนนา เชื่อมั่นในตัวแอนนา แอนนาร้องไห้ไปกับทีมเยอะมาก แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ทีมบอกให้แอนนาถอย ทีมผลักดันแอนนาตลอด และแอนนาก็สู้ตลอด ขอบคุณทีมมากๆ เราจะคว้ามงสามมาด้วยกันนะคะ
เออ
แอนนาบอกว่าแอนนาร้องไห้บ่อยมากส่วนมากร้องไห้กับเรื่องอะไรอะคะ
ส่วนมากที่แอนนาร้องไห้จะเป็นช่วงแรก ๆ ค่ะ ที่กดดันก่อนเข้ามาประกวดด้วยซ้ำตอนที่เราต้องทำหลายอย่างเยอะมาก เรารู้สึกเหนื่อยมาก เรารู้สึกว่า ทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย แต่พอแอนนาได้รู้จักเวทีนี้มากขึ้น อย่างที่แอนนาบอกค่ะแอนนาได้เรียนรู้มากขึ้นแอนนารักตัวเองมากขึ้น มันพัฒนา mindset แอนนามากขึ้นแอนนาก็ร้องไห้น้อยลงน้อยลงน้อยลง จนแบบ เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้ค่ะ
อยากส่งพลังดีๆให้กับ
แล้วก็อยากส่งพลังดีๆ ให้กลับไปกับทุกคนกลับไปกับทีมเหมือนกัน สู้เต็มที่ค่ะ
โอเคครับ
กำลังช็อกอยู่เลย
เดี๋ยวเด็กๆ insert นะลูกยิ้มยิ้มให้กล้องได้เลย